ผู้ว่าหญิงเก่งคนขยันเมืองสามหมอก นางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ลงพื้นที่ทันทีติดตามสถานการณ์อุทกภัยน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมแม่สะเรียงทันทีวันแรก หลังรับตำแหน่งเพื่อหาทางช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
พี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหา เมื่อสักครู่เราก็ประชุมกันที่บนอำเภอกับทางท่านนายอำเภอกับทางท่านนายกนะก็ทราบว่า พี่น้องที่ประสบปัญหาอุทกภัยในรอบนี้มีจำนวนหลายครัวเรือนค่ะทางอำเภอทางจังหวัดได้เตรียมการในเรื่องของการช่วยเหลือ แต่ก็มีบางส่วน เพราะว่าเรื่องของอุทกภัยที่เกิดขึ้น อันนี้ทราบว่า 30 ปีแล้วล่าสุดปี 2537 30 ปีแล้วปีนี้ 2568 หลาย ๆ ท่านอาจจะตกใจไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น เราภาคราชการเราพยายามที่จะมีการป้องกัน มีการแจ้งเตือน มีการตั้งศูนย์อพยพอะไรต่างๆนะคะแต่บางทีมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่คาดคิด ทราบว่าน้ำมาเร็วมาก น้ำมาเร็วมาก มีผู้ที่มาส่งผู้ว่ามาพักที่แม่สะเรียง มาพักที่แม่สะเรียงโทรมาบอกว่าตอนนี้น้ำขึ้นใกล้จะถึงโรงแรมที่พักแล้วขึ้นมาเร็วมากเลยขึ้นมาทีเดียว 20 เซนเลยก็ตกใจแล้วก็รีบกลับนะคะวันนี้ก็มาให้กำลังใจท่านนายกได้เตรียมของที่จะมามอบเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชน แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะมีการ สำรวจแล้วก็ เยียวยาหลังจากที่ สถานการณ์ของน้ำท่วมได้เสร็จสิ้นแล้ว แต่ก็นำความห่วงใยของทุกภาคส่วนมาให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันในการที่จะผ่านพ้นอุปสรรคในครั้งนี้ไปนะคะก็คิดว่า เรื่องของภัยธรรมชาติเป็นเรื่องที่มันไม่สามารถคาดเดาได้ แต่เราคงต้องมีการเตรียมการในเรื่องของการที่จะเตรียมพร้อมในการอพยพสิ่งของขึ้นบนพื้นที่สูง หรือว่าถ้าเป็นสถานการณ์ที่มันรุนแรงก็คงต้องเอาตัวเราออกไปจากตรงปัญหา หรือว่าการที่จะประสบกับปัญหานั้นก่อน เราต้องรักษาชีวิตของเราก่อน แล้วก็ส่วนทรัพย์สินอะไรต่างๆ เราก็ค่อยเข้ามาดำเนินการนะอันนี้ก็คงจะต้องเป็นหลักการในเรื่องของการที่จะ ต่อสู้หรือว่าเตรียมพร้อมในการกับประสบภัยเรื่องของอุทกภัยต่างๆนะคะวันนี้ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะทางท่านนายอำเภอกับท่านนายกนะคะ ก็ได้เตรียมของมามอบให้ เดี๋ยวเราคงได้มอบกันเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการเยียวยา แล้วก็บรรเทาภัยเบื้องต้นนะก็ อยากขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนที่ตำบลแม่คงนะคะเราจะผ่านปัญหาอุปสรรคไปด้วยกันนะคะค่ะขอบคุณค่ะ